สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำบอนที่สวนบ้านฉัน สวนบ้านแม่ไรจ๋านะคะ เราจะมาแนะนำตระกูลบอนอะโลคาเซียกับโคโลคาเซียนะคะ อะโลคาเซียนะคะ ลักษณะเด่นก็คือลำต้นจะอยู่ใต้ดินเง่าใหญ่นะคะ แล้วก็แตกหน่อชิดเต็มต้นนะคะ ส่วนโคโลคาเซียนะคะ หัวจะใหญ่ไม่มีต้น แตกหน่อห่างจากต้นเดิมเล็กน้อยนะคะ มาเรามาดูตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นบอนกระดาษด่างที่บ้านนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เป็นลายวากิวสวยมากนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนตรงนั้นเป็นต้นที่สองนะคะ ต้นใหญ่มาก นี่นะคะ มีต้นลูกนะคะ นี่ บอนตัวต่อมานะคะ อันนี้ลักษณะใบก็จะมีลักษณะเด่นก็คือ บอนลายเสือพานนะคะ ก็จะลายเหมือนคล้ายๆเสือหรือทหารพรานนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ นี่นะคะ เต็มไปหมดนะคะ ตัวต่อมาเราจะไปดูรอบๆนะคะ อันนี้หางกระเบนลูกหางกระเบนนะคะ อันนี้เสน่ห์จันทร์โบราณนะคะ นี่มอนสเตอร่านะคะ อันนี้ฟิโลทอง อันนี้มอนจินนี่นะคะ อันนี้ต้นห่อเงินห่อทอง ส่วนต้นนี้เป็นต้นเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ใหญ่มากนะคะ เราใส่ในโอ่งหรือว่าเลี้ยงในล้อรถยนต์นะคะ จะใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ ใหญ่ครึ่งต้นมะม่วงเลยนะคะ ตัวต่อมานี่นะคะ ลักษณะเด่นนะคะ ขายปลากระเบนนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าปลากระเบนนะคะ ปลากระเบน หรือสติงเรย์นะคะ เป็นตระกูลอะโลคาเซียนะคะ ตระกูลอะโลคาเซียก็คือลำต้นอยู่ใต้ดินเง่าใหญ่แตกหน่อชิดลำต้นนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสติงเรย์นะคะ ตัวต่อมานะคะ เราไปดูนี่นะคะ อันนี้ก็คือม้าลายนะคะ อะโลคาเซียเซบีนาหรือว่าม้าลายลักษณะเด่นของเขาก็คือก้านจะลายเหมือนม้าลายนะคะ แต่หนูว่าเหมือนงูเหลือมมากกว่านะคะ แต่ชื่อว่าอะโลคาเซีย เซบิน่าหรือม้าลายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือ พญาจงอางนะคะ นี่พญาจงอางโบราณนะคะ หน้าตาประมาณนี้ ตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เลมอนลามนะคะ เลมอนลาม ก้านเขาจะสีออก ดำๆลายๆนะคะ ดำแดงลายนะคะ ลักษณะใบก็จะมีลายที่สวยงามลายหินอ่อน อันนี้เป็น อะไรนะ เลมอนลามนะคะ ตัวต่อมาก็คือ แบ็กเมจิกนะคะ นี่นะคะ ลักษณะเด่นของแบ็กเมจิกก็คือมีความดำแต่ไม่เลื่อมนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวต่อมาก็คือ Black Beauty นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Black Beauty นี่นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือ นี่นะคะ ใบเลื่อมๆอโลฮานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะอโลฮา ตัวต่อมา นี่นะคะ หน้ากากฟาโรห์นะคะ พระเอกของสวนนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ลายเข้มมาก หน้ากากฟาโรห์นะคะ ตัวต่อมา นี่นะคะ อันนี้คือแบ็คโครอนนะคะ ใบจะดำใหญ่และเลื่อมมากนะคะ แบ็คโครอนนี่นะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือมีความเข้มมาก อันนี้จะเป็นบอนกระดาษด่างลายวากิวนะคะ จะมีต้นลูกนะคะ นี่นะคะ แบ็คโครอน ต้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเลมอนลามนะคะ ต้นใหญ่ใบจะสวย แล้วก็จะมี อีกหลายๆอย่างนะคะ คอยมาติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มีผักหวานต้นใหญ่ด้วยนะคะ